ครับวันนี้เรามาพบกัน เช่นเคยครับสำหรับสูตร หวย คอหวยพบกันอีกแล้วนะครับ ส่วนคอตัดผมนักเรียน ผู้ดูเว็บตัดผมก็ รออีกนิดนะครับ วันนี้อากาศร้อนมาก ลูกค้า จะชะงักไปช่วงหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นหลายวันลูกค้าเยอะมากๆครับ วันนี้ก็เลยเอาหลักสิบบนมาฝากสำหรับคอหวยนะครับ ท่านที่เป็นคอตัดผมก็อดทนรออีกนิด ส่วนร้องเพลงก็รออีกหน่อยนะครับ เอาละครับมาดูสูตรหวยกันดีกว่าครับ ให้ดูหลักสิบก่อนครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งทำอยู่ กลัวว่า จะทำคืนนี้ก็ไม่ทันก็เลย ทำให้ดูสักตอนนี้เลยครับถ้าลูกค้ามาก็หยุดไว้ก่อนให้ไปเสร็จกลางคืน มีหลายครั้งที่ทำแล้วไม่สำเร็จ ทำได้แป๊บเดียวลูกค้าก็มาก็เลยสต็อปไว้ก่อนแล้วก็มาทำต่อกลางคืน วันนี้โอกาสดีน่าจะว่างสัก10 นาที นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เลยจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญนะครับแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยเถอะครับแชร์ไปที่ไหนก็ได้ แชร์ให้มันไปตะพึดตะพึดเลย ให้คนได้เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเตรียมข้อมูลไว้แล้ว เดี๋ยวจะอดกันอีก กดติดตามกดแชร์ไว้เลยครับ ส่วนท่านที่จะเข้าห้อง VIP ก็ สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับยินดีต้อนรับเสมอ นี่คือสูตรหลักสิบ บนชุดเก่านะครับชุดเก่า งวดนี้จะเข้าหรือไม่ งวดที่แล้วหลุดนะครับ จากที่เข้ามา20กว่างวด ก็ติดๆนะครับ นี่ อย่างงวดที่1ครับ3 4 6 8ออก038ก็มา3หลักสิบ อธิบายให้ฟังสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ส่วนท่านที่เคยดูแล้วก็ให้ไปเดินเล่นก่อน แล้วก็กลับมาดูใหม่อีกทีนึง อย่าบ่นนะครับ งวดที่2นะครับ2 3 5 7ออก6 2 9นะครับ มา2หลักสิบ ส่วนเลขล่างนี่โพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ งวดที่3ครับ8 9 1 3 6 1 1 7มา1หลักสิบ นี่งวดที่4ครับ0 1 3 5 0 1 3 5ออก1 3 1 วันที่ 5 9024 หลักสิบบนนะครับ T up 9024 ออก 623 มา2หลักสิบนะครับ2หลักสิบ วันที่ 6 9024 6324 ก็มา2หลักสิบ วันที่ 7 9024 ออก 602 มา2หลักสิบนะครับ วันที่ 8 ตอนนี้เสียงดังดีไหมครับเสียงดังดีไหม วันที่ 8 8913 ออก 117 มา1หลักสิบบนนะครับวันที่ 9 8913 ออก 510นะครับ 1 มา1หลักสิบ สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจก็นี่คือสูตรหลักสิบบนนะครับ สูตรหลักสิบบน งวดที่ 10 1 2 4 6 มา 6 หลักสิบบนครับออก 760 เนี่ย ลอตเตอรี่เอาแอปเพีย วิน 760 06 760 T 10 position 6 6 อันนี้แซมๆให้กับพี่น้องต่างชาติได้ดูด้วยครับ บางท่านอาจจะแกวะกลับมาแหมพูดภาษาอังกฤษหวยไทยแต่ก็ขอโทษทีครับ หวยไทยนี่แหละ มีคนเล่นกันทั่วโลกรู้ไหมครับ วันที่ 11 ครับ 4579 ออก 643 ถูก 4 หลัก 10 เห็นนะครับ 4 หลัก 10 วันที่ 12 ครับ 6791 6791 ออก 515 ก็มา 1 นะครับติด 1 หลัก 10 ช่วงนี้ลูกค้า ว่างๆอยู่ครับอากาศร้อน ก็เลยได้มาโพสต์หวยกันนะครับ สำหรับท่านที่ดูวิดีโอตัดผมก็ดูวิดีโอเก่าๆครับมีเยอะแยะ มีเป็นพันกว่าวิดีโอครับ จะเอาทรงไหนตัดแย่มากตัดดีมากสะสมคละเคล้ากันไปครับ วันที่ 13 ครับหลัก 10 บน 3 4 6 8 ออก 840 นะครับมา 4 หลัก 10 บนขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับขอให้ร่ำรวยและ สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันที่ 14 ครับ ขอร้องครับอย่าคอมเมนต์ ด่าเสียหายครับ YouTube จะแบนท่านเอา เดี๋ยวจะโดนฟ้องร้องทางกฎหมายนะครับอย่ามาทำปัญญา นิ่มแต่นี้นะครับใน YouTube นะครับ วันที่14ครับ9024ออก903ครับ มา0หลัก10ถูกต้องครับ0หลัก10วันที่15 9024ออก840มาถูก4หลัก10ครับ วันที่แล้วที่พี่แอดบอกว่างวดนี้ไม่น่ามาไม่น่ามามันก็ไม่มาจริงๆเห็นไหมครับ บอกว่าไม่มาก็ไม่มาวันที่16ครับ6791ออก564ก็มา6หลัก10บน ถูกต้องนะครับ วันที่17ครับ867ที่ออกครับเลขออกเลขเด่นก็คือ6791ออก867นะครับ6หลัก10ถูกต้อง วันที่18ครับ4579หลัก10บนนะครับ ออก079มา7หลัก10นี่ถูกต้องครับ งวดที่19 1357หลัก10บนนะครับ ออก134ถูกต้อง วันที่20ครับ2357อันเนี้ยวันนั้นถูกครับ824ที่โพสต์ ถูกกระหน่ำกันเลย มา2หลัก10ถูกต้องนะครับ วันที่21ครับ2357ออก650วันนี้ก็ถูก กันเต็มเต็มเลยครับ มา5หลัก10บน ถูกกันเต็มเหนียว รวยกันทั้ง YouTube วันที่แล้วครับที่บอกว่าไม่น่าจะมาเห็นไหม628ออกแต่ว่าหลัก10เด่น3468ก็ไปอยู่หลักร้อยกับหลักหน่วยนะเห็นไหมมี6มี8แต่ว่า ผิดหลักครับ งวดที่23นะครับ4579นะครับ4579คือหลัก10บน งวดนี้คิดว่า น่าจะมีโอกาสเดินต่อนะครับ น่าจะเดินต่อนะ4 5 7 9เป็นหลัก10บนนะครับ คิดว่าน่าจะมีโอกาสเดินต่อ สำหรับท่านที่อยากจะเข้าห้อง VIP ครับเดี๋ยว ครับสำหรับท่านที่ ต้องการจะเป็น สมาชิก VIP ของ พี่แอดนะครับ Line ID เศรษฐีพันล้าน111ครับวันละ200 บาท หรือจะเอา6 เดือน 1,900 บาทนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามีดีก็ไม่บอกนะครับ สมัครก็มาตามนี้เลยนะครับ6 เดือนถูกกว่าครับมีทีเด็ดให้ด้วยครับห้อง VIP ทีเด็ดให้นะครับ 1,900 แต่ห้องละ200 บาทนี่ก็งั้นๆครับ ทีเด็ดอยู่ที่6 เดือน 1,900 ครับจ่ายมาเต็มๆต่อไปก็ นี่คือหลักสิบบนก็คิดว่าน่าจะมาต่อนะ วันนี้คิดว่าน่ามา หลังจากที่หยุดไปงวดหนึ่งแต่ว่าไปอยู่หลักอื่น วันนี้ 4579 คืองวดวันที่ 1 เมษายน 2562 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกับหลักหน่วยหลักหน่วยจะมีตัวไหนบ้างเพราะบางคนอาจจะรอดูอยู่ครับว่าเป็นเลขอะไรเมื่อที่เราพลาดโอเคครับ พบกันใหม่ครับกดติดตามได้เลยนะครับอย่ารีรออย่าชักช้าครับผม